ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาวาได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังประจันวันเพ็ญนั่นเป็นสีไอ้ขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส หวังว่าน้องคนดีจงเห็นใจหรือที่ว่าไอ้ยากจนคนบ่มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งข้าดอกแพงไอ้พร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ เชื่อ
สวัสดีครับวันนี้จุบินเตอร์วันนี้มารีวิวอีกหนึ่งชุดนะเดี๋ยวเราไปจัดส่งลูกค้ากันนะวันนี้โคราชนะครับชุดนี้นะชุดนี้ก็คล้ายๆกับชุดที่เราไปส่งชลบุรีนะฮะชุดแข่งของเรานะครับที่ไปส่งชลบุรีนะแต่ชุดแข่งชลบุรีจะเป็นเบส4 horn 2แล้วก็กลางแหลม12นะ แหลม12นะแต่ลูกค้าอันนี้โคราชนะต้องการเสียงกลางด้วยก็เลยต้องลดแหลมเป็น6นะครับแต่เพิ่มกลางมาอีก6แต่กลางเราเพิ่มเป็นไซส์แข่งเลยนะครับเป็นดอก15นิ้วโครงหล่อ SA นะครับตัวนี้ก็จะแพงกว่าชลบุรี ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับเพราะว่าเพิ่มตู้กลางโครงหล่อมานะครับผมชุดนี้ก็นี่ครับเครื่องปรุงจะคล้ายๆกันนะครับ power 5,000 ขับเบสนะครับ 5,000 วัตต์ full bridge STOM Sound System ขับเบส 1,600 วัตต์ตัวนี้ขับกลางแหลมนะครับ 1,200 นะครับขับ horn นะครับ horn ก็เป็น24ตัวท็อปนะครับ mix นะ HRX10 นะตัวนี้ HRX10 เลยนะ HRX10 นะบลูทูธ USB นะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับผมเป็น mix มาตรฐานมีปีกนะครับแล้วก็ตัวนี้แตกต่างตรง cross ปั่นรุ่นนั้นนะเป็นตัวปั่นนะฮะตัวนี้เป็น VIP นะฮะ sub bass mid high แล้วก็ horn นะครับสามารถขับเป็นกลางแหลมก็ได้เป็นกลางก็ได้เป็น horn ก็ได้นะครับเป็นแหลมอย่างเดียวก็ได้ไมค์ตองสามเหมือนเดิมนะปลั๊กไฟ ST10 rack ไม้เหมือนเดิมนะชุดนี้ตามงบลูกค้านะชุดนี้นะครับผมตู้เบส21 นิ้ว STOM นะครับกระแทกข้างนะครับตัวนี้นะครับ ไว้5นิ้วนะครับสูตรงานตัวแข่งนะครับของแนวภาคกลางเลยนะครับตัวนี้เบสแน่นๆนึบๆเลยนะครับผมก็ใส่กับดอก SA ไว้5ตัวแข่งนะครับชุดนี้ก็ horn 24 นิ้วนะครับ SA 850 ตัวแข่งอีก 1 ตัวนะครับ อันนี้ 2 ปากนะครับ horn 2 ปาก แล้วก็ตู้กลางแหลมนะเป็น 15 นิ้วตัวแข่งเหมือนกันนะครับ นี่ใช้งานว่าตัวแข่งเลยตัวแรงเลย 15 นิ้วโครงหล่อแหลมจรวด 2 นะก็เท่ากับชุดนี้นะครับจะเป็นเบส 4 horn 2นะครับ กลาง 6 แหลม 6 นะชุดนี้จะเป็นกลางแหลมนะครับ ก็จะประมาณนี้ ชุดนี้ ชุดชลบุรีจบไป 160,000 บาท ชุดนี้จบ 175,000 บาทนะครับ เพราะว่าเพิ่มกลางเป็นตัวแข่งขึ้นมานั่นเองนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยรายละเอียดของเรานะ สายต่อด้านหลังก็จะเป็นระบบ Speakon ทั้งหมดนะครับ 5,000 ก็ขับเบส2ดอกก็พ่วงกันไปนะฮะ 1,200 นะครับขับ horn กระโถนใหญ่นะครับ 850 ข้างละปากนี่ แล้วก็ตู้กลางของเรานี่ครับ แยก channel แยกฝั่งกันเลยนะครับ จะได้เป็นเสียงสเตอริโอเลยนะครับ channel 1นะครับพ่วงขึ้นไป2นะครับพ่วงขึ้นไป3นะครับ จะแบ่งซีกกันนะครับ กลาง 1 ดอกแหลม 1 ดอกต่อ 1 ซีกนะครับ ผมก็ประมาณนี้ นะครับ ในชุด 175,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปส่งโคราชบ้านเรานะครับ ผมเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าอีกหนึ่งเจ้านะครับ ผมก็ rack ก็จะเป็น rack ไม้นะครับ เราให้ rack ไม้สีระเบิดไปนะครับเซาะโลโก้ STOM Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์ไปทั้งหมดนะครับ ก็นี่ครับ STOM เกือบทั้งชุดนะ VIP นะครับ STOM VIP นะครับ Power R Cross ของเราชุด cross ของเรานะครับ ผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปติดตามที่บ้านลูกค้าอีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ว่า เราไปจัดส่งถึงโคราชแล้วเป็นยังไงนะครับ ติดตามชมเลยนะครับผม
ไม่ควงแขนเอิ้นว่าเป็นเมืองกลางเดืองล่าคนปัญหาน้ำตายังดังพี่บางคำบอกประสบต่อ หากแท้ ตะวันแดงผู้รับวันใหม่หาแต้มสดใส หมอกไหลงามตา พี่คนยืนเดียวได้มือนี้หักให้ถ่ายรูปบ่เป็นหา ใจบ่มันนั่นคือสีแต้มตาเห็นไหมบังหน้าง่ายแท้นอใจชายหมดความหมายคือบอกถึกแสความหักเกิดแหกบลาลอยทางใจ ว่าเป็น
เดี๋ยวตามไปชมนะครับบ้านลูกค้านะตัวนี้ก็คอร์สปลั๊กไฟไมลอยนะครับ เรียบร้อยครบอัลบั้มเดี๋ยวไปตามส่งงานที่บ้านลูกค้ากันนะครับขอบคุณครับ
ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาวาได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังประจันวันเพ็ญ นั้นเปล่งสีไอ้ขอฝากหักน้องด้วยไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส หวังว่าน้องคนดี จะเห็นใจเรื่องที่ว่าอายากจนคนบอกนี้ ไอจะหาเงินทอง
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาตั้งถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับอันนี้อำเภอจักราชนะครับ จักราชนะครับตำบล อะไรนะพี่
ตำบลหินโคน
ตำบลหินโคนนะครับ
อำเภอจักราช
จักราชนะเขาเรียกจักราชนะผมก็ในอำเภอจักราชนะครับนครราชสีมานะครับผมก็นี่ครับที่เรารีวิวหน้าร้านมาเรียบร้อยแล้วครับชุดนี้มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับผมก็ตามที่ตั้งหน้าร้านเลยนะครับผมก็จะเป็นเบส21 นิ้วนะฮะตัวนี้ไว้5นะครับตัวแรงเลยนะครับ21 นิ้วไว้5นะครับกระแทกข้างนะครับผมนี่4ใบนะครับแล้วก็กลางลูกค้าขอ6ดอกแหลม6ดอกนะครับ แล้วก็มีฮอน24 นิ้วตัวท็อปอีกนะครับกลางนี่ก็เป็นตัวท็อปนะครับ ใส่ดอกโครงหล่อนะครับ15 นิ้วโครงหล่อนะครับตู้หนึ่งมี2ใบ นะครับแล้วมี network นะตัวนี้เราเล่น2ทางนะครับ แล้วก็ฮอนนะครับเป็น850นะครับปาก24 นิ้วนะครับตู้เบส21 นิ้ว4ใบนะครับตัวนี้เราก็ส่งอำเภอจักราชนะครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับบ้านลูกค้านะครับชุดนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ พามาดูเครื่องปรับนะครับสายต่อนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แอม3ตัวนะครับแอม power amp 3ตัวนะครับผมคอร์สนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็น VIP นะครับตัวนี้ก็จะปั่น horn นะครับ ปั่นกลางแหลมนะครับแล้วก็ปั่นเบสนะจะแยกกันเลยนะครับผม ไมค์ลอยนะครับปลั๊กไฟนะครับผม mix นะครับ HRX 10นะบลูทูธ USB พร้อมนะครับผมแล้วก็ STOM 1,200 วัตต์นะครับขับ horn นะครับข้างละ1ตัวนะครับตูด1ปากหนึ่งจะมี1ตูดนะครับ850 วัตต์นะครับผมแล้วก็1,600นะครับตัวนี้จะเป็นขับกลางแหลมข้างละ3นะครับผมตัวนี้เราจะ up size หม้อแปลงให้ทั้งหมดนะในชุด ที่รับงานกลางแจ้งแบบนี้นะครับเราจะ up size หม้อแปลงให้อีก1ไซส์นะครับแล้วก็เป็น power ขับเบสก็จะเป็น 5,000 วัตต์นะครับ STOM 5,000 วัตต์ตัวนี้ขับข้างละ2ไว้5นะครับสบายๆนะครับใช้คำว่าสบายๆเลยนะครับเหลือๆนะครับผมก็ประมาณนี้ นะแล้วก็ชุด rack นะครับชุด rack เป็น rack ไม้นะครับเราก็จัดให้ตามงบลูกค้านะครับผมนี่ประมาณนี้ลูกค้าก็ซื้อนั่งร้านไว้รอเรานะครับผม นี่ครบทุกอย่างนะครับกลางแหลมนะครับเบสฮอนนะครับนี่ลั่นทุ่งแน่นอนนะครับเดี๋ยว ผมเปิดแล้วเดี๋ยวผมพาไปฟังไกลๆนะครับผม นี่ครับลูกค้ามาชม <laughs> โอเคไหมครับอันนี้เจ้าของเลยนะโทรมาหาผม แต่ว่าดูจากชุดที่มันเป็นแหลมกับฮอนนะพี่เนาะแต่ว่า ลูกค้าต้องการกลางนะครับ เราก็จัดให้นะครับ ก็เพิ่มเป็นกลางมานะครับ SA เลยนะครับ ตัวแข่งเลยตัวนี้นะครับอัดยาวๆเลยนะครับ ผมก็ประมาณนี้เดี๋ยว เรามาฟังเสียงนะเดี๋ยวผมจะเดินไปไกลๆดูนะครับ ให้มันลอยไปไกลๆนะครับ ผมว่า มันจะดังไกลๆเป็นแบบไหนนะครับ ผมประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็มาสอนลูกค้าใช้งานต่างๆนะครับไมค์นะครับ mix นะครับเอฟเฟกนะครับ การเล่นการปรับการจูนเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็เดี๋ยวสอนลูกค้าก่อนเดินทางกลับนะวันนี้ก็เดินทางมา รวมๆ400 โลนะ370-80อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดินทางมาให้ลูกค้านะครับนี่ครับชุดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีโอกาสนะครับ เราก็เดินทางมา ติดตั้งให้นะครับ นี่หรือลูกค้าสะดวกก็จะไปเองที่หน้าร้านนครปฐมก็ได้นะครับ ผม ประมาณนี้นะครับผม
เที่ยวมาทาสัญญามองเก่ายังคอยทาสัญญามองเก่าเห็นผู้สาวละบานไปนั้นบ่สนหนีบ่พ้นละความเก่าความหลังย้อนเข้ามาของนั่งมาหมุนในใจอาย ปันใจไปให้ใครเขาครองปล่อยให้ทุ่งทองนะมองเป็นทุ่งแล้ง ถึงยามดอกการสีแดง ใจแสลงแกล้งทรมาน คอยวันละหลายปีบนผ่านคอยวันหลายปีบนผ่านดอกจานมาแล้วกะล้นคือคนนักแล้วกะห่างหากห่างเป็นสายคอแขนจะรอจะน้องเป็นทางผ่าน อดีตรักกัน สังหารอาย
ครับเสียงระดับนี้ก็ดังแน่นลอยคุมพื้นที่ได้ดีนะครับสำหรับเบส21 นิ้วนะครับ
เมเลยผลงานกระลองกระล่ำครับฝากพี่ตอนน้องพี่น้องชาวบ้านดอนงัวครับ ความเป็นจริง นั่นเป็นสิ่งไม่ตายเรื่องของใจให้กันห้ามกันละนอ รักพ่อบอกคิดถึงก็บอกคืออายเห็นบอกตกหลุมรักเจ้าแล้วน้องก็คือต้องใจตรงกันความสัมพันธ์ คบกันก็มาเนิ่นนานห่างไกลกันทุกวันส่งไลน์ไปหาคอยทางไทยที่เขาละไปถึงใจสั่งมาถึงใจก็บอกไอภาษาโคธรรมา รักมาตรงตรง ปลงใจไว้เด้อบัดใจก็โดนแล้วบ่ปลงใจไว้เด้อบัดใจก็โดนแล้วบ่ บอกจะรอคำว่าคำจากจอยเธอบอกเลยนะบอกไอ้บ้างเป็นอย่างแน่นะสาวเป็นพระจันทร์น้องเป็นใจเธอครอง ยอมรับสาวว่าหักอายสารภาพหัวใจอย่ามัวแต่เก็บอาการ
ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างนะครับเป็นชุดแข่งหมดเลยนะครับ ดอกตัวแข่งนะครับ กลางตัวแข่ง horn ตัวแข่งทั้งหมดนะครับ ผมก็ เราก็จัดให้ได้ตามงบประมาณของลูกค้านะถ้าชอบแนวนี้ก็สามารถเพิ่มเติมหรือลดได้นะครับผมชุดนี้ก็จัดไปตาม step ที่ลูกค้าวางกันมานะครับ ถ้าชอบแบบนี้ก็จัดได้แนวนี้เลย หรือใครไม่ชอบ horn ก็เอา horn ออกก่อนก็ได้ หรือใครไม่ชอบกลางเอาแต่แหลมอย่างเดียวกับ horn ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้า หรือว่าอยากได้ต้องการเบสกี่ใบนะครับ อย่างตัวนี้มันเป็นตัวท็อปราคาก็อาจจะสูงนิดนึง แต่ถ้าเราเอาตัวรองลงมามันก็ได้นะครับ อันนี้หรือจะเอาเบส18 ก็ได้ 18 ก็จะประหยัดลงไปอีก แต่อันนี้ลูกค้าต้องการเน้นมารับงานนะครับ21เสียงมันความ มันจะลอยไกลนะครับ ลูกโตนะครับ ก็ต้องจบที่21นะครับ ผมวันนี้ก็หลายๆท่านก็เข้ามารับชมนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้ว <laughs> วันนี้ก็เดินทางมาตั้งแต่ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 3นะครับ มาถึงนี่ก็ประมาณ8 โมงเช้านะครับ ผมก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ โคราชบ้านเฮานะครับ แค่นี้เรามาแน่นอนนะครับ ขอให้ลูกค้าสั่งเดียว โอเคไหมครับ
โอเคครับ
นี่ FC ไหม
FC ครับ
<laughs> โอเคนะครับ ผมก็ประมาณนี้ นะครับ ใครมีงบเท่าไหร่ก็ลอง แจ้งมานะครับ เราจัดให้ได้ตาม step ทุกแบบทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ กดติดตาม channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยนะครับ ผมวันนี้ก็ ประมาณนี้เลย กับชุดนี้นะครับผม 175,000 บาทนะครับ 175,000 บาทนะครับ ได้ชุดแข่งไปเลยนะครับ หรือใครจะมีงบน้อยกว่านี้นะครับ เราก็จัดดอกสเปคลดลงไป จัด power สเปคลดลงไปนะครับ ก็ได้ หรือว่าจะจัดเป็นสเปค 18 นิ้ว 21 นิ้วนะครับ อันนี้เรารับจัดทั้งหมด อยากได้ horn กี่ปาก อยากได้กลางกี่ใบ อยากได้เบสกี่ใบ อันนี้คำนวณคร่าวๆกับผมได้นะครับ หรือว่าจะมีงบเท่าไหร่นะครับ ผมทำให้ได้ตามงบนะครับ จบไปหลาย สิบหลายร้อยชุดนะครับ ผมก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ทั้ง ชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ มีไว้บริการจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ ผมวันนี้ ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ